วิธีการทำ Another Access ใน Riderworld อัปเดตใหม่ Halloween Part สอง ทำไง ไปดู โดยก่อนที่เราจะไปทำ quest Another Access อย่างแรกสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องทำ quest Halloween ให้หมดทุก quest ก่อน โดย quest Halloween ก็มาดูได้จากการคุยกับ เจ เจ ตรง Event Center นี่คุณจะต้องทำ quest พวกนี้ให้หมดนะครับนะและหลังจากที่คุณนั้นทำ quest ของ เจ เจ เสร็จทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณมาหาคุณหมอคนหนึ่งเพื่อมารับ quest ตรงนี้นะครับ นี่ quest นี้ quest ก็คือให้คุณนั้นไปกระทืบ Another Access ในโซนใหม่ ซึ่งโซนใหม่มันอยู่ตรงไหนตามผมมาโดยสำหรับวิธีการเข้าไปในไอ้เจ้าประตูนี่มันก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้คืออย่างแรกให้คุณนั้นวาร์ปเข้าไปใน boss rush แล้วก็เลือกเป็นโหมดฮาโลวีน แล้วหลังจากที่คุณเลือกเป็นโหมดฮาโลวีนปุ๊บ ในด่านคุณจะเห็นหม้อต้มขนาดยักษ์ในด่าน หน้าที่ของคุณก็คือไปคุยกับไอ้หม้อต้มนั่นทำให้เกิด Glitch Dimension แล้วหลังจากที่คุณนั้นออกมาจาก boss rush ให้คุณนั้นมาดูเลเวลตรงนี้ ซึ่งไอ้เลเวลตรงนี้คือเลเวลเกียร์ของคุณ โดยเกียร์ทุกเกียร์ทั้งโทเทมส่วนตัวส่วนหัวจะมีเลเวลอยู่ที่หนึ่ง ส่วนการเพิ่มเลเวลของมันก็ง่ายๆครับ ตีบวกให้ถึงบวกสิบจะเพิ่มมาหนึ่งเลเวล เงื่อนไขการที่คุณจะสามารถเข้าไปในประตูนี้ได้คือคุณจะต้องมีเลเวลตรงนี้อยู่ที่สาม หรือเอาง่ายๆใส่เกียร์อะไรก็ได้อะหรืออันที่คุณใช้ก็ได้ แล้วก็มาดูเลเวลตรงนี้ว่าเป็นเลขสามหรือเปล่า ถ้าเป็นเลขสามก็เข้าไปได้ละ แค่นั้นจบ แล้วหลังจากที่คุณนั้นเข้ามาข้างในแล้ว คุณก็ต้องหาที่เสก Another Access เพื่อทำการกระทืบมัน โดยที่เสกมันก็จะอยู่ตรงนี้ ของที่คุณจะต้องใช้เสกก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู วิธีการหาคงไม่ต้องพูดแล้วนะ พอคุณนั้นมากดไอ้เจ้ากุญแจตรงนี้ บอสมันก็จะมาเกิดตรงนี้ แล้วก็กระทืบมันซะ แล้วหลังจากที่คุณนั้นออกมาข้างนอกแล้วก็ให้ไปคุยกับคุณหมอคนเดิมตรงนู้น ส่วนวิธีต่อมาคือการรับ โดยวิธีการรับก็ง่าย ง่ายโคตรเลย แค่มาคุยกับเอมุตรงนี้ แค่นี้ได้ละ Another Access ง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปผมมีโค้ดมาให้ด้วย ใน โอเค bye แล้วก่อนที่เราจะจากกันไป เกียร์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอีเวนต์นี้ แต่ละอันของโคตรดีแล้วของโคตรโกง แนะนำว่าถ้าคุณอยากจะเก่งและโหดเร็วๆ ไปเก็บพวกมันมาใช้ซะ รับรองชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องมันเป็นงี้เว้ย คือก่อนที่เกมมันจะอัปเดตใช่ไหม ลุงพีหรือเจ้าของเกมข้อความเอาไว้ว่า ก่อนที่เกมจะอัปเดตอะหวังว่าทุกคนจะทำ quest ฮาโลวีนเสร็จใช่ไหม ซึ่ง ลุงแกบอกแบบนั้นทั้งทีผมก็คิดว่าแบบ เฮ้ย ผมว่า quest มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยว่ะ ถ้าเกมมันอัปเดตขึ้นมา ผมก็เลยทำไป ซึ่ง quest ในตอนแรกกับสองอันสุดท้ายอะคือใช้ Another Ghost กับ Another Decade ฆ่าคนร้อยคนใน พี วี พี ซึ่งผมใช้เวลาไปตั้งสามชั่วโมงกว่าผมจะฆ่า ให้ครบหนึ่งร้อยคน ซึ่งบอกเลยว่า เออ ผมพยายามหนักมาก แล้วผมก็โล่งใจแล้วว่าแบบ เออ อัปเดตหน้าปูสบายละ ทีนี้ แบบนี้ก็แบบ เออ คงจะดีขึ้นละในหลายๆเรื่อง แต่พอเกมอัปเดตปุ๊บ ผมมาดูใน update log ว่าอัพอะไรมาบ้าง โอ้โห เปลี่ยนจากฆ่าเป็นร้อยคน เหลือแค่สิบห้าคน โอ้โห โดนเกลียน ผมโดนเกลียน
กูโดนเกลียน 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 โอ้มันเกลียนกู